สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามเช้าๆเนาะ มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2568 เฮามาตามต่อแนวทางกับเซียนๆที่เหลือเนาะ ที่เพิ่นให้มา ที่ยังให้มาไม่ครบเนาะ แต่ในคลิปนี้ก็ยังลงบ่ครบเด้อค่ะ ในคลิปนี้จะมีตัวเลขแนวทางของ อ.น้อยเนาะค่ะ ของ อ.น้อยตามต่อต่องวดเนาะ อ.น้อยนำโชคตาบรรทัดเนาะ เข้าไปเต็มๆ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวเพิ่น ของตาบรรทัดก็เข้าที่ 92 ค่ะ ของแม่ อ.น้อยนำโชคก็เข้าที่ 84 เนาะ แนวทางก็สิมีของ อ.สุพรรณค่ะ เซียนชนะ ปู่โคราช ปู่07 บ่าวไทบ้าน แล้วก็ของ อ.ส่งเนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆเนาะค่ะ ที่ให้มาวางทางช่อง แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ สำหรับ FC ใหม่ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ ย้ำเตือนทุกครั้งค่ะ เลขทุกตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะ แนวทางเป็นเพียงตัวเลขเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด ถ้ามันบ่เข้าบ่ปัง แอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ เอามาตามต่อเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะค่ะ ในคลิปนี้ ลาวพัฒนาต่องวดของ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่กับแนวทางของ อ.น้อย ค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาเนาะ เข้าที่ 84 ค่ะ เป็นตัวกลับ แต่ว่าเป็นตัวเน้นตัวเจาะเนาะ แนวทางของเพิ่นเข้าที่ 84 นะคะ เข้าตรง เข้าเต็มๆ สำหรับตัวเน้นเนาะ ที่ผ่านมาก็เดินดีอยู่ค่ะ ของ อ.น้อย เลขสองตัวก็เข้า งวดวันที่ 19 ก็เข้าที่ 46 เนาะ เลขเด่นก็เดินดี มีบางงวดเนาะที่หลุดบ้าง มาตามต่อแนวทางค่ะ ของคืนนี้ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา คืนวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ของ อ.น้อย สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 3 กับ 1 ค่ะ สองตัวให้ที่ 36 35 17 18 เน้นที่ 36 กับ 17 ค่ะ เบิ้ลที่ 11 กับ 33 สามตัวให้ที่ 317 136 แล้วก็ 117 เน้นที่ 136 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นหนึ่งหางเนาะ ของ อ.น้อย แคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ของตาบรรทัดเนาะค่ะ ของตาบรรทัด เข้าทั้งตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นกอดคอกันมาค่ะ แต่ว่าอาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ที่เพิ่นจับคู่ให้ที่ 92 เนาะ แต่ว่าก็เข้าไปตรงๆ ค่ะ เต็มๆ เนาะ สำหรับแนวทางของตาบรรทัด ตาบรรทัดกะมีหลุดแน่เข้าแน่เนาะ แต่ว่าเลขเด่นกะหลุดแน่เข้าแน่คือกันค่ะ เดินแนวทางเดินต่อเนื่องบ้างเนาะ ของตาบรรทัดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง แนวทางต่องวด ให้เด่นที่ 3 กับ 6 ค่ะ สองตัวให้ที่ 36 35 61 60 เบิ้ลที่ 33 กับ 66 ค่ะ สามตัวให้ที่ 361 361 กับ 635 แนวทางเลขสามตัวของตาบรรทัดเนาะค่ะ แคปหน้าจอ สองตัวเด่นเน้นที่ 36 กับ 61 ค่ะ แนวทางของตาบรรทัด มาต่อที่ ของ ช.ชัยชาญ ของแนวทางของ ช.ชัยชาญ เอา ต้องขออภัย อยู่ไสเนาะบัดนี้ เอาใหม่ <laughs> ในคลิปนี้ ลืมมา เพิ่นนะ อันนี้ให้เอาใหม่เนาะ มาต่อของ อ.สุพรรณค่ะ ของ อ.สุพรรณ ช.ชัยชาญเพิ่นทันได้ให้มาอยู่ ของ อ.สุพรรณ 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 สายวิ่งสายรูด เขาเด่นทั้งสองตัวเนาะคะ งวดที่ผ่านมา 8 กับ 2 เน้นให้ 8 กับ 2 เลขสองตัว เลขสองตัวไปบ่ฮอดเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของ อ.สุพรรณ เลขสามตัวเกือบมาสามตัวแตกค่ะ ให้ 882 เนาะ มันออก 892 แนวทางของ อ.สุพรรณ ต่อแนวทางค่ะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 7 กับ 2 ค่ะ สี่ตัวให้ที่ 3672 สามตัวให้ที่ 362 372 782 783 ค่ะ เน้นที่ 372 ค่ะ แล้วก็เลขสองตัวให้ที่ 62 72 82 02 03 แล้วก็ 73 ค่ะ เน้นที่ 72 กับ 82 ค่ะ เลขเบิ้ลให้ที่ 77 กับ 22 เนาะค่ะ งวดนี้ดับหนึ่งทุกหลักเนาะ เลขสองตัวเน้นที่ 72 กับ 82 ค่ะ หน้าจอของ อ.สุพรรณ มาต่อที่ของเซียนชนะค่ะ ของเซียนชนะเข้าแต่ตัวเด่นนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวเด่น ไปต่อค่ะ ตามใหม่ ตามต่อแนวทางคืนนี้ เลขเด่นสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง วันนี้ให้เด่นที่ 1 กับ 7 กับ 9 ค่ะ สองตัวให้ที่ 17 19 69 90 นะคะ เน้นทั้งสี่หางค่ะ แนวทางของเซียนชนะ มาต่อที่ของปู่โคราชค่ะ ของปู่โคราชหลุดไปเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเด่นยังบ่หลุด เลขเด่นไม่หลุดเนาะ เด่นที่ 4 จับคู่บ่ถึงเนาะค่ะ ไปไม่ถึงแนวทางต่องวดค่ะ ของวันศุกร์คืนนี้ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง วันนี้เด่นที่ 1 ค่ะ ของปู่โคราช สองตัวให้ที่ 09 00 01 19 10 11 29 20 แล้วก็ 21 ค่ะ เน้นที่ 19 10 11 แล้วก็ 01 เนาะค่ะ ปู่โคราช มาต่อที่ของปู่07 ค่ะ ปู่07 เข้าที่ตัวจับคู่ที่ 84 ค่ะ เป็นตัวกลับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่07 ให้ 84 ออกตัวกลับนะคะ 48 ไปกลับพร้อมเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางนะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ อย่าลืมไปกลับ ของปู่07 สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง วันนี้ให้เด่นที่ 0 ค่ะ รองที่ 9 สองตัวให้ที่ 38 39 30 48 49 40 58 59 50 เน้นที่ 30 40 แล้วก็ 50 ค่ะ แนวทางเลขสองตัว กับตัวเน้นสามหางเนาะ <coughs> มาต่อที่ของบ่าวไทบ้านค่ะ บ่าวไทบ้าน ต้องขออภัยเนาะ หลุดไปสำหรับตัวเลขแนวทางค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา แนวทางไม่ผ่านเนาะค่ะ ตามใหม่ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวเด่นคือกันเนาะ เด่น เด่นให้ งวดนี้ให้เด่นที่ 9 กับ 0 ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง 9 กับ 0 สองตัวให้ที่ 91 92 93 01 02 03 เน้นที่ 91 กับ 01 ค่ะ เลขเบิ้ลให้ที่ 99 กับ 00 เนาะค่ะ แล้วก็กันที่ 90 ค่ะ แนวทางเลขกันเนาะ แคปหน้าจอของบ่าวไทบ้านค่ะ มาต่อที่ของ อ.ส่งค่ะ ของ อ.ส่ง ของ อ.ส่งหลุดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ไปต่อค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ตามใหม่ แนวทางต่องวดค่ะ ของ อ.ส่ง สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 6 กับ 0 ค่ะ สองตัวให้ที่ 65 67 69 05 07 09 เน้นที่ 65 69 แล้วก็ 07 ค่ะ เบิ้ลที่ 66 กับ 00 สามตัวให้ที่ 769 569 ค่ะ เลขสี่ตัวให้ที่ 0769 ค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ไผจะไปต่อกับ อ.ส่ง แนวทางตัวเลขของเซียนเซียน มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเนาะค่ะ สำหรับแนวทางในคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับเซียนเซียนที่ให้มาเนาะ แล้วก็เอฟซีแฟนคลับทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับลาวพัฒนาค่ำคืนนี้ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปเลขเด่นให้ เซียนเซียนเพิ่นก็ยังทันได้ให้มา บ่รู้สิเฮ็ดทันบ่เนี่ย ตอนนี้ก็นั่งอัดคลิปอยู่ตี 5 จะครึ่งแล้วเนาะ ส่วนโหลดคลิปเสร็จ ไปเปิดเบิ่งแนวทาง เดี๋ยวแอดก็จะพยายามเฮ็ดให้เนาะ ถ้าลงบ่ทันก็อัดบ่ทัน แอดอาจจะลงภาพนิ่งให้เนาะ สำหรับเซียนเซียนที่เพิ่นได้มาให้มา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ